สวัสดีครับ อยู่กับ Benzo Channel วันนี้พามาดู Rebel สามร้อย cruiser ไหม เขาเรียกเป็นสไตล์ cruiser class สามร้อยซีซีอ่าแล้วเดี๋ยว ก่อนรับชมวิดีโอ ฝากกดติดตาม กดไลค์ subscribe เพื่อไม่พลาดสาระดีๆจากช่องเลยนะครับ อ่ะมีไฟผ่าหมากด้วยเหรอ
มีของ
อ๋อ ตัวนี้ได้มีไฟผ่าหมากแล้วด้วย จากโรงงานแล้วใช่ไหม ไม่ได้ติดเพิ่มใช่ไหม
ใช่
หน้าไมล์ หน้าไมล์บอกอะไรบ้างเนี่ย
ไม่ได้สังเกต
มีอะไร มี มีกิโล
บัญชีแล้วก็
trip A trip B บอกเวลา
มันปรับสีปรับแสงได้นะแต่ว่า
น้ำมัน อ๋อ มันปรับได้ด้วย
ได้ได้แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นมัน
อืมตอนนี้บอกความร้อน บอกความร้อนก็มี
ใช่
บอกเกียร์นี่เกียร์ขึ้นขึ้นไหม
ไม่มี
ไม่ขึ้นนี่เนาะ
เกียร์ไม่มี
อ๋อเกียร์ไม่มี
ไม่มีเกียร์บอก
อืม ข้างบนนี่ อ่ะไม่มี ไม่มีอะไร ไม่ได้มี ไม่มี option เพิ่ม ไม่มีไอ้นี่ใช่ไหมไอ้ข้างๆ
ไม่มี
ระบบการขับขี่ โหมดการขับขี่ไม่มี
ใช่
อ่า ฝั่งนี้ก็มี off run ปกติ สตาร์ท แล้วก็มีไฟผ่าหมาก เออ มันดี มันได้ไฟผ่าหมากด้วย เอาไฟมันติดเลยเหรอ
ใช่ไฟ แอล อี ดี
แอล อี ดี ตอนนี้หลอดเดิมมาจากโรงงานก็เป็น
ใช่
แอล อี ดี แล้ว
ใช่ดอกเดิมมันมันขาดมั้งอันนี้ซื้อมาใหม่ใช่
อ๋อ ซื้อใหม่ แต่มันก็เป็นแบบเดิม
มันคนละรุ่น
คนละรุ่น แต่มันใส่ได้
ใช่
อ๋อเป็น
เพราะว่ามันต้องตัดขาออกอันนึง
อ๋อ แล้วเมื่อก่อนมันเป็นไฟส้มเหรอ
ไฟขาวนี่แหละ
ไฟขาวเหมือนกัน อ๋อ
แต่ว่ามันอันนี้มันเป็นไฟอันนี้เอ่อไฟ แอล อี ดี อะแบบไม่ใช่ของเดิมมันนะ
อ๋อ แต่มันไม่ใช่ของเดิม
ใช่
อืม เบรกตัวนี้ก็มี เอ บี เอส แล้ว
ใช่
อ่า เบรกมี เอ บี เอส
แต่รุ่นนี้มันชอบมีปัญหาพวกไฟอ่ะไม่รู้เป็นไร
อื ม ระบบไฟต้องมีปัญหาใช่ไหม
ไฟหน้ามันอะมันชอบขาด
หม้อน้ำ หม้อน้ำ ไอไอตรงเนี้ยมาซื้อมาเพิ่มหรือว่ามันมีอยู่แล้ว
ของเดิมเลย
ของเดิมเลย เขาให้มาแล้ว
ใช่ ใช่
อ๋อ เขาให้การหม้อน้ำมาแล้ว Rebel สามร้อยนะครับ Rebel เอ่อ อ่ะ เออ มันทรงนั่งมันน่าจะสบายดิรถมันต่ำๆเลย
ได้เวลาขี่ไกลๆไม่
ถังถังกี่ลิตรรู้จักไหมเนี่ย กี่ลิตรได้วะรีวิว สิบ เอ้ยทั่วไปคลาสสามร้อยประมาณสักสิบสิบเจ็ดลิตรแต่ถังมันดูเล็กนะมันจะถึงเปล่าสิบสามสิบสี่ใช่ไหมถังเป็นไม่ได้เลย
เติมเต็มถังก็ประมาณ ห้าหกร้อยถึงเปล่าประมาณนั้นอ่ะ
อืม แต่กุญแจกุญแจมันอยู่ข้างนะกุญแจมันเสียบจากข้างๆเนี่ยกุญแจเสียบข้างแล้วก็ไอ้
ใช่ ใช่
มีรูอีกฝั่งหนึ่ง มันเอาไว้ล็อกคอ เนี่ย ก็เท่อะ ตัวนี้เครื่องเป็นสูบเดี่ยว
ใช่
สูบเดี่ยวลูกลูกหน้าโตคาสามร้อย
ใช่
พัดลม สายหม้อนะไอ้ไอ้นี่มันมามันมาอยู่แล้วใช่ไหมหรือว่าใส่เพิ่มเนี่ย
ใช่ของของของเดิมเลยพี่
ของเดิมเลย
คันนี้ไม่ได้ทำอะไรเลย
ไม่ทำอะไรเลย
เดินจากศูนย์เลย
ดูท่อคอท่อมันใหญ่ คอท่อมันใหญ่ดิ เปิดท่อ ล้อของเดิมก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เปล่าเลยเดิม
อันนี้น่าน่าจะล้อใหม่เปลี่ยนมาใหม่แต่ว่าเป็นของเดิมเลย
ๆล้อ อ๋อแต่เป็นเป็นของเดิม
ใช่ใช่ใช่แต่ว่าล้อใหม่
เฮ้ยของเดิมสังเกตมันเป็นไอ้ไอ้อย่างเงี้ยมัน
ล้อล้อเดิมมันมัน
เห็นไหมไม่เห็นไหมไม่แน่ใจ ซูมไม่ได้เด้อมันเป็นเอ็นไกด์อ่ะ เออ
ใช่
ของเอ็นไกด์ ยางยางนี่เปลี่ยนมารอบนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ คู่หนึ่งหกพันกว่า
เยอะ คุณหกพันกว่าของไอ
อืม
อาร์ ซี หน้าหลังแต่มันก็นี่แล้วยางดูดิยางหลังใหญ่
ใช่ ใช่ใช่ เบอร์ คือซื้อเบอร์เดิมเลยแล้วก็ยี่ห้อเดิม
อ๋อของของเดิมติดโรงงานมันก็
ใช่ยี่ห้อเนี้ย
ไอเป็นยี่ห้อนี้ใช่ไหม
แบบนี้เลย
อ๋อยางเดิมก็ให้เป็น ไอ อาร์ ซี นะ
ใช่ใช่ ยยางเดิมรู้สึกมันไม่ค่อยได้ขี่แล้ว ทีนี้มันแตกมันเหมือนหมดหมดอายุมั้ง
อืม
แล้วเราขี่แล้วมันกระด้านไง
สเตอร์เปลี่ยนบ้างยังเนี่ยหรือว่ายังไม่ได้เปลี่ยน
สเตอร์เหรอเป็นแต่โซ่สเตอร์ยัง
อ๋อเปลี่ยนเฉพาะโซ่สเตอร์ยังไม่ได้เปลี่ยน
ใช่ใช่เพราะว่าโซ่เวลามันไม่โดนน้ำมันมันจะมันจะตายไง
อ่ามันจะโซ่คอตายอันเนี้ยอ่ะ
ใช่ใช่
ไม่เท่าไหร่นะเมื่อกี้ลืมดู
หกหมื่นกว่าโลมั้ง ใช่ป่ะ ไม่ค่อยได้มั้ง
เอ่อ สิบปีสามหมื่น
สามหมื่นกว่าเนี่ย
สามหมื่นหนึ่งพัน
ไม่ค่อยได้ขี่อะพูดถึงนะ
สี่ร้อยแปดสิบสี่ เดี๋ยวเราไป ว่าเรื่อง feel การขับขี่ซ่าพวกท่านั่งดีกว่า ท่านั่งก็สบายนะเท้าลงติดพื้นเลยอ่ะ อือ เฮ้ยขี่น่าจะสบายอีกแล้วเนี่ย
อืม
อืมท่านั่งสบาย คนซ้อนก็น่าจะ น่าจะสบาย เดี๋ยวส่งเข้าท่าส่งเข้าท่า น้ำหนักรถเท่าไหร่พอรู้ไหม
ไม่ค่อยไม่รู้ไม่รู้เรื่องเลย ดีอย่างเดียว
ขี่ ขี่อย่างเดียว แต่ก็ไม่ได้หนักมากนะแต่แต่เออเนี่ยนะเท้าลง
ใช่
เท้าลงติดพื้นหมดเลยอ่ะมันสบายมันไม่น่าจะนี่ได้ อืม น้ำหนักก็ไม่ได้เยอะ นั่งก็สบายเอ้เหมาะนะเวลาขี่ไกลๆนี่เมื่อยบ้างไหม
ไม่นะสบาย
ขี่สบายเลย
ใช่
มันจะสบายกว่าทัวร์ไอ้พวก touring ไหมเคยรู้จักรถ touring ไหม ไอ้พวกคันที่มันเป็นคันใหญ่ๆขึ้นมาอีกหน่อยอ่ะ
มันมันแล้วแต่คนชอบเนาะ
แล้วแต่คนชอบ
feel มันไม่เหมือนกัน
เอ้ยผมว่ามันได้นั่งสบายแล้วขี่ไกลๆนะอะไรนี่อ่ะ เนี่ยไปอย่างเงี้ย
ผมว่า ว่าไอ้คันนี้มันซีซียัง มันยังไม่ค่อยถึง
ทีไม่ถึงแต่ก็อยู่ในคลาสสามร้อยนี่กระสูบใหญ่แล้ว
ใช่
แล้ว แฮนด์แฮนด์แฮนด์คือทรงเดิมจากโรงงานมาอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ของของเดิมเลย
อืม แต่ทรงมันเออมันนั่งสบายดีอะดูดิเบาะเบาะแล้วเบาะมันรับกับไอ้เนี่ย อ่ะดูช่วงเบาะ
มันมันมีเบาะเบาะ
อ่ะ
มันมีเบาะแต่งนะ บอกว่าเบาะเบาะแต่งมันมันนุ่มกว่ามันสบายกว่า
อันนี้อันนี้ แต่อันนี้เป็นเบาะเดิม
ใช่ใช่ เบาะแต่งมันจะเป็นทรงเดียวเลย
ชิ้นเดียวเหรอ
ใช่ชิ้นชิ้นเดียว
อ๋อชิ้นเดียว อันนี้ข้างหลังข้างหลังเปิดได้ไหมเนี่ย
มันต้อง
เปิดได้ข้างหน้า
ถอด ต้องถอด
อ๋อมันต้องถอด อืม เดี๋ยวไปลองขี่ดีกว่า
ใช่
อ่าเดี๋ยวไปลองขี่กันเดี๋ยวจะเจอวิดีโอขี่
โอเคโอเค
ใส่เกียร์ไงอ่ะ
ใส่เกียร์หนึ่ง
กำกำคลัตช์แล้วก็กดตบ
ใช่ใช่กดตบแล้วก็ขึ้นขึ้นขึ้น
ขึ้นขึ้นอ๋อก็เหมือนไอ้นี่แหละ
ใช่
อุ้ย อ่าเครื่องก็ไม่ได้นี่เลยเนี่ยได้อยู่
เครื่องแบบ นิ่มอยู่นะแต่ว่าไม่ค่อยได้ขี่
เออมันมันนิ่มมันนิ่ม เออมันนั่งสบายอ่ะเฮ้ยแต่
ใช่
ผมตัวสั้นไปเปล่าทำไมมันเวลาไปแขนมันยืดเหมือนยืดยืดไปนี่มันจะไม่นี่
ผู้หญิงยัง ขับได้นะคันนี้
นะ
บอกว่าทรงเตี้ยดี
แต่ทรงมันนี่
ทรงทรงมันได้ผู้หญิงขาถึงไง
อืม เออก็เข้าท่านั่งสบาย ขยับมันต้องขยับหน่อยไหมวันนี้เออไม่ต้องขยับหรอกก็มาประมาณนี้แหละ
เนี่ยประมาณนี้แหละ
ทรงท่ามันน่าจะไอ้นี่กว่า
ทรงเขาก็ออกแบบ
โอเคเข้าไปดูวิดีโอก่อน ความเร็วได้เท่าไหร่เนี่ยเคยเคยเคยบิดแบบนี้มา
ร้อย ร้อยอะไรร้อยห้าสิบกว่าหรือว่าสี่สิบกว่าไม่ได้
ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบ
แล้วเจ็ดสิบนี่แหละจำไม่ได้ถ้าถ้าแบบ
อืม มันก็แรงนะก็นี่นะ เออทรง ได้ขี่สบายแต่รู้สึกว่าถ้าเป็นผมเนี่ยมันยกมันนี่ไม่ไม่ค่อยชินไม่เคยขับรถตรงนี้ด้วย เอออาร์มมันอาร์มมันใหญ่นะพี่
แต่ ใหญ่แต่ทรงนี้มันแบบให้เหมาะกับขี่ชิวๆเฉยๆ ถ้าซิ่งเหมือนพวกบิ๊กไบค์มันมันไม่ใช่ทรง
อืม
มันไม่ใช่แนว
ขี่ service มันต้องมีอะไรบ้างไหมมีแค่ น้ำมันเครื่องมีมีกรองไหมตัวเนี้ย
มีมีมีกอง
กรองก็มีใช่ไหม
กอง กองน้ำมัน
อ๋อกรองอ๋อเป็นกรองแบบไอ้พวกดูคติที่มันเป็นเป็นไส้กรองนั่นเหรออ๋อ
ใช่กอง
อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กรองก้อนเป็นกรองกรองแบบไอ้แผ่นอะไรน่ะ
ไม่ใช่ อันนี้มัน เป็นกองผ้า
เฮ้ยมันเป็นรถที่น่าขี่นะโอเคเลยเหมาะเหมาะเหมาะ ขี่แบบในคลาสประมาณคลาสสามร้อยซีซีอ่ะราคาแล้วประมาณเท่าไหร่นะ แสน
แสนสี่หมื่นกว่าเนี่ย
แสนสี่ option เอ บี เอส ก็ได้ไม่ได้ได้หมดแล้วแสนสี่ไม่ไม่นี่หรอก ขี่ทางไกลนี่สบายสบายเลย
อ่า
อ่า feel นั่งก็สบายก็นี่ใช่เหมาะแนะนำอยู่ ถ้าใครสนใจอยู่ก็ ซื้อเถอะเนี่ย ไปขี่ค่อยขยับค่อยขยับค่อยขยับไป up มีเห็นมันมี Rebel ห้าร้อยมีมี Rebel ตัวไหนอีกไหม
รีวิวห้าร้อยผมว่าน่าขี่กว่านะ
ผมเห็นผมเห็นแต่สามร้อยห้าร้อย
ห้าร้อยมันสองสูบ
อ่าห้าร้อยเป็นสองสูบ อ่าตอนนี้จะเป็นตัวใหญ่ขึ้นมาอีก
น่าขี่กว่า ใช่
แต่ทรงทรงก็ประมาณก็ประมาณคล้ายๆกันเออมันก็แค่
ทรงทรง ทรงนี้เลยแต่ว่ามันเครื่องมันจะใหญ่กว่า
เครื่องใหญ่กว่า คิดว่ารถก็ใหญ่ประมาณนี้แหละ
ใช่
โอเคงั้นไว้เจอกันใหม่ในวิดีโอหน้าครับขอบคุณครับ